สวัสดีค่ะ วันนี้เจ้พาเที่ยวนะคะ แต่เป็นการรีวิวครั้งแรก อาจจะขาดขาดเกินเกินบ้างค่ะ วันนี้จะพาเที่ยวเกาะสีชังค่ะ แล้วก็จะเอารถไปจอดที่สวนสาธารณะค่ะ แล้วก็เดินกันมาแต่ใครนั่งสำล้อก็ได้นะคะ พอมาถึงเรือออกก็เลยลืมถ่ายค่ะ ตั๋วเรือประมาณ หกสิบ บาทค่ะ นี่ลงมาแล้วก็ไม่มีที่นั่งนะคะ ต้องแยกกันนั่งแบบนี้ เด็กๆก็น่ารักมากเลยไม่งอแงเลยค่ะ พอขึ้นมาก็จะมีรถสำล้อค่ะ พาเที่ยว มี สี่จุดหก จุดจำไม่ได้ แต่ว่ารู้ว่า สี่จุดสามร้อย บาท เราก็จะไปไหว้สักการะเจ้าพ่อเขาใหญ่ค่ะ มีถ่ายตกตกหล่นๆบ้างนะ ต้องขออภัยด้วยค่ะ นี่เราก็จะรอรถราง ต้องแนวต้องแนวลงมาแบบนี้นะคะ รถรางเขาก็จะช้านิดนึง อ่ะ พอขึ้นรถรางก็อาถ่ายหน่อย แล้วก็วิวข้างนอก วันนี้อากาศไม่ร้อนค่ะ โชคดีของเจ้มากเลย ก็ถ่ายวิวฟ้านี่เปิดมากเลยค่ะ เพราะว่าตอนมาเขาบอกฝนจะตก แต่โชคดีว่าไม่ฝนตกค่ะ ข้างในก็จะเป็นแบบนี้ บรรยากาศดีมากเลย แล้วก็ดูสะอาดสะอ้านนะคะ ไม่ต้องกลัวเลยถ้าใครที่จะมา เขาก็จะมีจำหน่ายธูปเทียนตรงนี้ค่ะ แล้วพอเข้าไปเนี่ย ก็จะมีคนช่วยบอกนะคะว่าไหว้ตรงนี้กี่ดอก ไหว้ตรงนี้เท่าไหร่ จุดไหนจุดแรกค่ะ เขาจะมีบอกทุกที่เลยนะคะ ไม่ต้องกลัวงง นี่เจ้าพ่อเขาใหญ่ค่ะ ก็จะมีองค์เจ้าพ่อเขาใหญ่ เจ้าพ่อเฮ่งเจีย เจ้าแม่กวนอิมค่ะ แต่ว่าเจ้อาจจะถ่ายไม่หมดต้องขออภัยด้วยนะคะ แต่ใครที่เคยมา เคยไปเที่ยวเนี่ย คอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะ หรือว่าถ้าผิดพลาดยังไงก็คอมเมนต์มาบอกได้เลยค่ะ นี่เรานั่งรถรางลงแล้วค่ะ ก็ถ่ายลูกชายหน่อย อืม แล้วก็สำล้อก็จะโทรมาให้เขารับนะคะ แล้วเขาก็จะพาไปเที่ยวจุดชมวิวค่ะ นี่ก็เป็นจุดเช็คอินอีกที่หนึ่งที่เราต้องมาถ่ายรูปกัน แต่ขอบอกนะ บันไดที่จะลงไปถ่ายเนี่ย ชันมาก กระดูกเข่าแจ้ไม่ค่อยดีลงแล้วปวดเข่าเลยค่ะ แต่ว่าวิวสวยจริงๆ น้ำก็ใสแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวขอโชว์ตัวเองบ้างนะ อ่า นี่จุดชมวิว จุดเช็คอินค่ะ แบบนี้ อ่า แล้วต่อไปเราก็จะไป เอ่อ พิพิธภัณฑ์สัตว์ทะเลค่ะ เขากำลังเพาะพันธุ์สัตว์ทะเลหรือว่ากำลังปรับปรุงอยู่อะค่ะ เพราะว่าก็มีไม่เยอะ ก็เดินก็ถ่ายแบบนี้ค่ะ ก็จะมีพวกปลาทะเล ปลาการ์ตูน แล้วก็ปลาดาว แต่ว่าตรงนี้เขาจะเล็กนะคะ ไม่ ไม่ใหญ่มาก ก็เดินแป๊บเดียวเพราะว่าสำล้อรอเราเลยอยู่ค่ะ ก็นี่ปลาอะไร นี่ปลากระเบน หรือแมงดา ลืมถ่ายว่าชื่ออะไร ขอโทษด้วย แล้วก็เดี๋ยวจะมีปลาฉลาม แต่ว่าอาจจะไม่เห็นปลาฉลามค่ะ อ่ะก็นี่ปลาดาว คือตอนนี้เหมือนปลาเขาน้อยหรือว่าเขากำลังปรับปรุงอยู่เจ๊ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ นี่ปลาฉลามค่ะเขาว่ายเร็วมาก มีอยู่ประมาณสองตัวค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วสำล้อก็มารับ พาไปเหมือนเป็นวังอะค่ะ มีรอห้ามีอะไรนี่ก็จุดเช็คอินที่จะต้องมาถ่ายรูปกันเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วขึ้นเรือกลับบ้านแล้วค่ะ นี่หอประคาร รีวิวครั้งนี้อาจจะมีผิดพลาดกันบ้าง ขออภัยด้วยนะคะ บ๊ายบาย ไว้ถ้าไปเที่ยวไหนจะมาถ่ายรีวิว จะปรับปรุงให้ดีกว่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ